รวยหมื่นล้าน สั่งแม่บ้านห้ามใส่ชุดซ้ำใน เจ็ด วัน เปิดคฤหาสน์หรู ริต้าศรีริต้า กลางกรุงเทพบนที่สองไร่ แถมเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์แอฟริกาศรีริต้าเจนเซ่น เธอเผยว่าบ้านหลังนี้ประมาณสองไร่ครึ่ง อยู่ใจกลางกรุงเทพ พาชมตั้งแต่สวนของที่บ้านเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์แอฟริกาสองตัว โดยพื้นที่ในสวนนั้น แต่ซื้อที่เมืองไทย ไฮโซกรณรงค์เดชได้วางแผนปรับที่สร้างเป็นเรือนหออีกด้วย ส่วนการตกแต่งภายในก็ทำเหมือนมิวเซียม พิพิธภัณฑ์ มีทั้งของเก่า ภาพวาด เฟอร์นิเจอร์หรูๆ นาฬิกา เนื่องจากคุณแม่ของไฮโซกรนั้นชอบสะสม โดยเฉพาะรูปปั้นนางฟ้าที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี แถมยังสามารถขอพรได้จริงๆ เพราะนำมาจากโบสถ์ในอิตาลีจริงๆ เพราะคุณแม่เชื่อว่านางฟ้าจะปกป้องคุ้มครองเรา นอกจากนี้ที่ทำเอาถึงกับอึ้งก็คือความพิเศษของแม่บ้านที่จะมีชุดประจำตำแหน่งที่ไฮโซกรณรงค์เดชเป็นคนเลือกผ้ามาทำชุดออกแบบและตัดเย็บเองให้แม่บ้านแบบมีหลายชุดไม่ซ้ำเจ็ดวัน แถมคุณแม่ยังได้รับต่างหูซึ่งแบรนด์หรูระดับโลกอย่าง ชาแนล ที่คุณแม่ของไฮโซกรเป็นคนซื้อมาฝากจากต่างประเทศอีกด้วย ต้องบอกว่าหรูหราอลังการมากจริงๆจ้า ห้องอาหารที่ใช้เฉพาะเวลาเลี้ยงแขกเท่านั้น บอกเลยว่าหรูหราอลังการทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว หนุ่มกรได้เผยว่าตอนที่จะสร้างบ้านมีซินแสคนฮ่องกงดูให้ ตรงพื้นก็มีเป็นเหรียญจีน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญวางไว้ก่อนเทปูน บนฝ้าก็จะใส่คริสตัลก่อนปิดฝ้า ความหมายคืออยู่บนเหมืองทองเหมืองเพชร ชอบทุกอย่างที่เป็นระเบียบชีวิตแบบทุกซอกทุกมุมที่ใครๆคิดว่าริต้าชีวิตเหมือนเจ้าหญิงมีแต่ความสุข แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกัน จริงๆแล้วริต้าไม่ได้มีความเป็นเจ้าหญิงเลย มีความกวนๆนิก และในเวลาที่ริต้ามีความรัก เธอเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ ทำทุกอย่างเพื่อคนรักได้ เผยไม่เคยอกหัก แต่เคยมีเสียใจกับความรัก ส่วนความรักระหว่างศรีริต้ากับคุณกรณรงค์เดช รับเคยคบกันตอนเด็ก แต่เพราะเป็นข่าวจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจเป็นพี่น้องกัน พอมาคบกันอีกครั้ง ทั้งคู่ไม่อยากเป็นข่าว จึงทำให้ความรักครั้งนี้ต้องหลบซ่อน และกว่าจะปรับจูนเข้ากันได้ก็หนักอยู่ จนไม่อยากเชื่อว่าจะหนักขนาดนี้